สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ Niphan Sirisak ก็กลับมาพบกันอีกนะครับ ในแนวทางสำหรับการตรวจประเมิน ISO 19011 เวอร์ชัน2018 สำหรับตอนนี้หรือข้อกำหนดนี้ก็คือการจัดการโปรแกรมการตรวจประเมินนะครับ เราคงอยู่ที่สตูดิโอเดิมนะครับก็ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงนก เสียงเครื่องยนต์หรืออะไรต่างๆนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าการจัดการโปรแกรมการตรวจประเมิน มันทำอย่างไรบ้างนะ ข้อที่ 5 แล้วนะครับ เขาบอกว่าโปรแกรมการตรวจประเมินเนี่ยเพื่อวัดประสิทธิผลของระบบนะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับขนาดและลักษณะและความสลับซับซ้อนขององค์กรนะอย่างไรก็ตามผู้ตรวจประเมินมีหน้าที่จัดทำตรวจสอบทบทวนและปรับปรุงโปรแกรมการตรวจประเมินนะจัดสรรทรัพยากรตามความจำเป็นนะและยังบอกอีกด้วยนะครับว่าในกรณีนะที่มีทั้ง ISO 9001 และ ISO 14001 ก็สามารถวางโปรแกรมร่วมกันหรือกำหนดโปรแกรมการตรวจครอบคลุมได้เหมือนกันนะครับ หรือการตรวจครอบคลุม Internal Audit Client Audit หรือ CB Audit ก็ได้นะ ก็คือการทำโปรแกรมลักษณะแบบนี้ก็ครอบคลุมไปหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบอะไร โดยใช้หลักการนะคงยังจำกันได้นะครับว่าหลักการที่ใช้ก็คือ PDCA นะฮะ ก็คือ Plan Do Check Action นะครับ อันนี้เขาก็บอกแล้วนะครับ ผมเน้นไปในตอนที่ 1 แล้วว่ามันสามารถครอบคลุมได้ทั้ง 3 ปาร์ตี้เลยนะฮะ ปาร์ตี้ที่ว่านั้นก็คือตั้งแต่ First Party Audit นะที่เรียกว่า Internal Audit Second Party Audit นะอาจจะเป็น Audit Supplier หรือว่า Client หรือ Consult มา Audit เรานะครับ แล้วก็ Third Party Audit ก็คือจาก Certified Body มา Audit เราก็ได้นะครับ แผนการตรวจประเมินควรมีข้อมูลนะฮะและระบุทรัพยากรเพื่อให้การตรวจประเมินสามารถดำเนินการได้อย่าง มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลภายในระยะเวลาที่กำหนดนะ อันนี้สำคัญนะครับ แผนการตรวจประเมินเนี่ยต้องให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล นะครับ ในช่วงเวลาที่กำหนดด้วยนะฮะเพราะนั้นควรจะมีข้อมูลนะครับ ต่อไปนี้ก็คือวัตถุประสงค์ของแผนการตรวจนะ ว่าวัตถุประสงค์ของแผนการตรวจมันเป็นอะไร ความเสี่ยงและโอกาสที่เกี่ยวข้องกับแผนการตรวจนะครับและการดำเนินการเพื่อกำจัดนะครับ ขอบเขตและสถานที่การตรวจแต่ละครั้งนะฮะภายในโปรแกรมการตรวจประเมิน นะฮะอันนี้ก็สำคัญนะฮะขอบเขตของการตรวจ สถานที่การตรวจนะครับกำหนดเวลาจำนวนระยะเวลาความถี่ของการตรวจประเมินนะอันนี้คือข้อมูลที่เราต้องเอาไปวางแผนนะครับ ต่อไปก็บอกโปรแกรมการตรวจควรมีข้อมูลและระบุทรัพยากรนะครับต่อนะครับว่า เราจะต้องมีข้อมูลในเรื่องของเกณฑ์การตรวจประเมินนะ วิธีการตรวจประเมินที่ใช้นะฮะเกณฑ์การตัดโทษนะเกณฑ์การคัดเลือกสมาชิกทีมตรวจประเมินนะ ข้อมูลเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับข้อมูลเอกสารที่เกี่ยวข้อง เรามาดู กระบวนการจัดทำ โปรแกรมการตรวจประเมินกันสักหน่อยนะครับโดยที่ วางในรูปแบบของ Plan Do Check Act นะครับก็คือวางในรูปแบบของ Plan นะ Plan Do Check Act นะครับ ที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับก็คือหัวข้อของข้อกำหนดนะครับ ในเรื่องของแผนก็ 5.2 กำหนดวัตถุประสงค์นะครับ แล้วก็กำหนดและประเมินความเสี่ยงและโอกาส 5.3 5.4 เนี่ยก็จะเป็นกำหนดโปรแกรมการตรวจประเมินเห็นไหม 5.2 5.3 5.4 เนี่ย มันเป็นเรื่องของการวางแผนหรือเรียกว่า plan นั่นเอง นะครับ 5.5 เนี่ยทำ ก็คือในช่วงของทำโปรแกรมการตรวจประเมินนะฮะ อันนี้ดูและทำโปรแกรมและเรามีการวางแผนเสร็จแล้วเราก็มาทำ 5.6 เนี่ยเป็นเรื่องของดูแลโปรแกรมการตรวจประเมินก็ตรวจเช็คนะครับว่าไอ้ที่เราทำมาเนี่ยมันเป็นยังไงมาก็มาเช็คใน ขั้นตอนนะหรือในข้อกำหนดข้อที่ 5.6 นะครับ ข้อ 5.7 เนี่ยมันเป็นเรื่องของ X และก็หมายความว่าเราทำโปรแกรมอะไรออกมาเรียบร้อยเสร็จเราก็ต้องมาทบทวนมาพัฒนาโปรแกรมการตรวจประเมินนะฮะเห็นไหมครับมันก็จะเป็น X แหละอันนี้คือข้อกำหนดที่ 5 นะฮะพอดีตัวผมบังอยู่นะครับข้อกำหนดที่ 5 นะครับตรงนี้นะที่ผมวงนี่นะครับ ข้อกำหนดที่ 5 นะ เรามาดูนะครับว่าอันนี้คือ PDCA นะครับ P ก็คือ 5.2 นะฮะ 5.3 5.4 นะครับซึ่งเป็นเรื่องของการกำหนดวัตถุประสงค์กำหนด ประเมินโอกาสและความเสี่ยงกำหนดโปรแกรม เสร็จแล้ว 5.5 เราก็มาทำนะโปรแกรม 5.6 เราก็มาดูแลหรือตรวจสอบนะประเมินโปรแกรมการประเมินนะ 5.7 เราก็มาทบทวนนะครับโปรแกรมการประเมินเป็น Act นะครับตามของกระบวนการจัดทำโปรแกรมอย่างนี้นะครับ ข้อนี้เนี่ยจะไปถึง ข้อ 6 ก่อนสักนิดหนึ่งนะฮะยังไงมันก็เป็นเรื่องของการ วางแผนในข้อ 5 อยู่ดีแต่ว่ามัน ล้ำไปที่ข้อ 6 นะครับข้อ 6 ก็เช่นเดียวกันเราก็วางและทำตาม PDCA เหมือนกันนะครับต้องไม่ลืมนะครับเราก็ทำตาม PDCA เหมือนกัน PDCA นะครับโดยที่เริ่มตรวจประเมินอันนี้ก็คือในเรื่องของแผน 6.2 นะครับ 6.3 ก็คือเตรียมกิจกรรมตรวจนะครับพอ 6.4 ก็ปฏิบัติการตรวจเลยนะฮะ 6.5 ก็เตรียมแจกจ่ายรายงาน 6.6 ก็คือ ตรวจประเมินเสร็จสมบูรณ์ก็เป็นการตรวจเช็คนู่นนี่นั่นนะฮะ 6.7 ก็คือติดตามผลการตรวจประเมินเห็นไหมมันก็จะได้ PDCA ตามข้อกำหนดเลยอันนี้เป็นข้อกำหนดที่ 6 ก็ขอโทษด้วยนะครับตัวผมบังอยู่นะตัวผมบังอยู่โอเคข้อกำหนดที่ 6 นะครับในสไลด์หน้านี้นะครับพอเข้าใจในคอนเซปต์ PDCA แล้วยังครับนะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็มาคุยกันนะครับไอ้ที่เราดู เรารู้ว่า 5.2 กำหนดวัตถุประสงค์ 5.3 กำหนดความเสี่ยงมันทำอะไรบ้างในรายละเอียด ของแต่ละข้อนะครับ โดยที่ 5.2 เนี่ยกำหนดวัตถุประสงค์โปรแกรมการตรวจเนี่ยเราต้อง พิจารณาอะไรนะครับเราก็ต้องพิจารณาความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย นะทั้งภายในและภายนอกนะครับ นะ เราต้องพิจารณาลักษณะและข้อกำหนดของกระบวนการผลิตนะและบริการนะ โครงการนะการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ พิจารณาข้อกำหนดของระบบการจัดการนะพิจารณาความจำเป็นที่ต้องประเมินผู้ให้บริการภายนอกนะพิจารณาระดับของผู้ถูกตรวจระดับ ตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องเช่น KPI นะการเกิดสิ่งที่ไม่สอดคล้องที่เรียกว่า NC นะฮะหรือเกิดเหตุการณ์ต่างๆหรือจะเป็นข้อร้องเรียนจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สิ่งพวกนี้เราต้องมาพิจารณาเพื่อที่จะกำหนดวัตถุประสงค์ในการ audit รวมไปถึงระบุความเสี่ยงและโอกาสของผู้ตรวจนะครับผลการตรวจประเมินครั้งก่อนเห็นไหมครับ นี่คือแค่กำหนดวัตถุประสงค์เท่านั้นเองเราจะต้องมี information นะเพื่อที่จะมา พิจารณาจากข้อ A ถึงข้อ G ทีเดียว นะครับ ตัวอย่าง นะวัตถุประสงค์นะ วัตถุประสงค์ของโปรแกรมการตรวจประเมินอาจรวมถึงนะครับ วัตถุประสงค์นะอาจจะรวมไปถึงนี่เลยระบุโอกาสในการปรับปรุงของระบบนะครับ ประเมินความสามารถในการกำหนดบริบทขององค์กร ประเมินการกำหนดความเสี่ยงโอกาสระบุการดำเนินการเพื่อจัดการความเสี่ยงนั้นๆเห็นไหมครับ ปฏิบัติตามข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเช่นข้อกำหนดทางกฎหมายและกฎระเบียบข้อผูกพันนะ การปฏิบัติตามข้อกำหนดสำหรับการรับรองมาตรฐานระบบการจัดการ จัดหาและรักษาความเชื่อมั่น ในความสามารถของผู้ให้บริการภายนอก พิจารณาความเหมาะสมอย่างต่อเนื่องความเพียงพอประสิทธิผลของระบบการจัดการนะฮะ ประเมินความเข้ากันได้ของการ จัดตำแหน่ง นะของระบบการจัดการนะฮะ กับทิศทางเชิงกลยุทธ์ขององค์กรนะเห็นไหมครับ เราก็ต้องอาจจะรวมนี่คือตัวอย่างเฉยๆนะครับเป็นตัวอย่าง วัตถุประสงค์ของโปรแกรมนะครับ 5.2 กำหนดวัตถุประสงค์เราจบกันไปแล้วเรามาดูที่ 5.3 ในเรื่องกำหนด และ ประเมินความเสี่ยงและโอกาสของโปรแกรมการตรวจนะครับอาจมีความเสี่ยง เกี่ยวข้องเกิดขึ้นนะฮะดังต่อไปนี้นะฮะ ความเสี่ยงทางด้านการวางแผนเช่นความล้มเหลวในการกำหนดวัตถุประสงค์การประเมินที่เกี่ยวข้องและกำหนดขอบเขตจำนวนระยะเวลาสถานที่กำหนดการนี่คือความเสี่ยงล้มเหลวนะครับ หรือความเสี่ยงทางด้านแหล่งข้อมูลเช่นเวลาตรวจประเมินอุปกรณ์การฝึกอบรมไม่เพียงพอสำหรับการพัฒนาโปรแกรมการตรวจประเมิน หรือดำเนินการตรวจประเมินนะ การเลือกทีมผู้ตรวจเช่นความสามารถนะฮะโดยรวมไม่เพียงพอในการดำเนินการตรวจประเมินประสิทธิภาพ 5.3 ยังไม่จบนะครับความเสี่ยงในเรื่องของการสื่อสารนะฮะกระบวนการทางช่องทางการสื่อสารภายนอกที่ไม่มีประสิทธิภาพนะ การปฏิบัติเช่นการประสานงานที่ไม่มีประสิทธิภาพไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของข้อมูลและ การรักษาความลับการควบคุมข้อมูลที่จัดทำเป็นเอกสารการ ตัดสินใจที่ ไม่มีประสิทธิภาพของข้อมูลนะ การกำกับดูแลทบทวนการติดตามผลลัพธ์ของโปรแกรมการตรวจประเมินที่ไม่มีประสิทธิภาพ ความพร้อมและความร่วมมือนะ หลักฐานต่างๆที่ถูกสุ่มตัวอย่างอันนี้คือ มองในแง่ 5.3 ความเสี่ยงนะครับและโอกาสนะครับ โอกาสในการปรับปรุงโปรแกรมอันนี้นะเมื่อกี้นี้ความเสี่ยงโอกาสมาดูอนุญาตให้ทำการตรวจประเมินหลายระบบในครั้งเดียวเห็นไหมเป็นโอกาสใช่ไหมครับบางทีเราจะไป audit 9,001 นะ บวกเข้าไปได้ด้วยเลยนะไอ้ 14,000 หรือจะเป็น 45,000 อะไรอย่างเนี้ยนะครับก็ทำได้นะครับ ลดเวลาระยะทางในการเดินทางไปยังสถานที่จะตรวจประเมินนะโอกาสจะทำยังไงลด ระยะเวลาอะไรต่างๆจับคู่ระดับความสามารถของทีมตรวจนะครับกับระดับความสามารถที่จำเป็นเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของการตรวจประเมิน จัดเรียงวันที่ตรวจสอบให้ตรงกับความพร้อมของเจ้าหน้าที่หลักนะอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าโอกาสนะครับโอเคไหมครับ โอกาสนะเน้นนะครับโอกาสเนี่ยมันรวมตรวจระบบได้ลดเวลาระยะทางในการเดินทางจับคู่ความสามารถของทีมตรวจให้มัน แมทกันนะครับเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์การตรวจแล้วก็ จัดเรียงวันที่ตรวจสอบให้มันตรงกับความต้องการของผู้ถูกตรวจอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโอกาสนะ โอเคนะครับ 5.4 เนี่ยเขาบอกว่าจัดทำโปรแกรมการตรวจอันนี้เป็นดูแล้วนะครับเป็นดู ก็คือจัดทำโปรแกรมการตรวจเนี่ยก็คือโปรแกรมเนี่ยต้องดู บทบาทและความรับผิดชอบของแต่ละบุคคลนะ ถูกไหมฮะความสามารถของแต่ละบุคคลกำหนดขอบเขต กำหนดทรัพยากร อันนี้เราทำโปรแกรมและเราก็ต้องมี ใครนะครับทำอะไรนะทรัพยากรที่ใช้เป็นอะไร แล้วก็ทำเมื่อไหร่กำหนดขอบเขตกำหนดทรัพยากรอะไรต่างๆลงไปที่ 5.4 5.5 เนี่ยมันเป็นเรื่องของ ปฏิบัติ โปรแกรมการตรวจประเมินอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ เราต้อง ดูนะครับว่ามันมี 5.43 5.44 เช่นเลือกวิธีกำหนดขอบเขตนะ กำหนดวัตถุประสงค์ขอบเขตสำหรับการตรวจ สอบรายบุคคล การเลือกกำหนดวิธีการตรวจประเมิน การเลือกทีมกำหนดหน้าที่ แต่ละคนหัวหน้าทีมจัดการ ผลของการตรวจประเมิน บันทึกการ จัดการและดูแลโปรแกรมการตรวจประเมิน อันนี้คือเรื่องของ ดูข้อ 5.5 นะครับ 5.6 เนี่ยก็คือ เป็นเช็คนะครับ ก็คือดู โปรแกรมการตรวจประเมิน 5.7 นี่ก็คือทบทวนการ โปรแกรมการตรวจประเมินจะเห็นได้ว่านี่ 5.6 5.7 นะครับ โอเคนะครับ ผมว่าในวันนี้นะครับก็คงพูดมาใช้เวลา พอสมควรอีกเช่นเดิมนะครับ คง ต้องขอยุตินะฮะในเรื่องของข้อ 5 นะเรื่องของการจัดการโปรแกรมการตรวจประเมินไว้นะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวตอนต่อไปเราคุยกันที่ข้อ 6 นะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ